อ้าววันนี้ฝนตกค่ะ อากาศชื้น ไม่มีใครมาเล่นสนามเลย มีน้องกัญญามาอยู่คนเดียว อ้าวดู ทำอะไรคะคนสวย ทำอะไรคะ อ่าโยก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 สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ กัญญาคะ บ๊ายบายหน่อย ทักทายกล้องหน่อยเร็ว จ๊ะเอ๋ขี่ม้าแฮมๆเหรอลูกนี่สนามเด็กเล่นของหมู่บ้านค่ะ มีรถไฟ มีชิงช้า อันนี้ไม่มีใครมาเล่นสนามเลยเพราะฝนตกอากาศครึ้มๆ น้องกัญญามา ไม่มีเพื่อนเลยวันนี้ค่ะ
เพื่อน
เพื่อนไปไหนหมดคะ
กับ
อ๋อ เพื่อนกลับ เพื่อนกลับหมดแล้ว
หัวกับ
เออ เพื่อนกลับ
เล็ก
พอแล้วเหรอ ไหนไปเก็บฟุตบอลมาหน่อยเร็ว ฟุตบอลหนูอยู่ไหนไปเก็บมา เตะตุ้มเลย กลับมาค่ะ นู่นมีพี่ถีบจักรยานมายืนมองพี่อยู่ อ่า เตะมาให้มามีเร็วๆอึบเตะตุ้มจุ้มอ้าวเตะเตะวันเตะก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 ันอ่ะเตะกันเตะกันตุ้มเตะมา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 เร็ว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 หนึ่งสองหนึ่งสองเร็วเร็วแรงแรงเร็วเร็วหนึ่งสองอ้าวเอาไหมเอาไหมเร็ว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 ตุ้มเอาอีกเอาอีกเอาอีกหนึ่งสองเอาอีกเอาอีกเอาอีกเตะมาทางนี้เตะมาทางนี้อ้าวไม่เล่นแล้วอากัญญามาบ๊ายบายก่อนค่ะ มันเปียกลูกเล่นไม่ได้ค่ะ อันนี้เล่นไม่ได้ขึ้นไม่ได้มันเปียกอ่าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนหันหน้ามาด้วยสิจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วค่ะ